สวัสดีนะครับ พบศิษยาภิบาลนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคาร ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของเดือนนะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด พระธรรมสดุดีนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในพระธรรม เอ่อ เจ็ดบทนะครับ ที่สำคัญ ซึ่งเรียกว่าเป็นพระธรรมแห่งการอธิษฐาน เพราะฉะนั้น หลายคนใช้พระธรรมเล่มนี้เป็นการอธิษฐาน แต่ว่า หัวข้อวันนี้ผมตั้งว่าเมื่อชีวิตอยู่ในอันตราย ก็คือการอธิษฐานของคริสเตียน เพื่อขอการปกป้อง จากพยานอันตราย จากการทดลอง และก็จากศัตรูที่เข้ามาโจมตีเรา ผมแบ่งความคิด นะครับ ออกมาเป็นทั้งหมด สอง ข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งนั้นก็คือ นะครับ ข้าพเจ้าวางใจในพระยาเวห์ เมื่อชีวิตอยู่ในอันตราย นะครับ เราควรที่จะตอบสนองพระเจ้า อย่างผู้เขียน ว่าเขาได้วางใจใน พระเจ้า อยู่ในข้อที่สองกับข้อที่ห้า โดยเฉพาะในข้อที่สองบอกว่าพระเจ้าของข้าพระองค์ ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ นะ อันนี้เป็นคำพูดที่แสดงออกมา จาก การประกาศด้วยปากที่ออกมาจากใจถึง ความเชื่อมั่น นะครับ ที่คนพูดมีต่อพระเจ้า คือ เขาเองวางใจ ว่าพระเจ้าสามารถที่จะช่วยเขาปกป้องเขา ช่วยเหลือเขา นะครับ ผู้เขียนยังได้บรรยายต่อไปด้วยว่าทำไมเขาจึงวางใจ นะ โดยที่ผู้โดยที่ผู้เขียนยอมรับ พระเจ้าพระยาเวห์ว่าเป็นองค์ผู้สูงสุด นะครับ ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ เอลชัดดาย พระเจ้าผู้ทรง นะครับ มหิทธิฤทธิ์ทรงฤทธิ์อำนาจ สูงที่สุด นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมเขาจึงสามารถมอบความไว้วางใจ กับพระเจ้าองค์นี้ เราจะไว้วางใจในสิ่งใด นะครับ หรือบุคคล ใดแสดงว่าบุคคลนั้น จะต้องเราต้องมั่นใจว่าบุคคลนั้นสามารถที่จะช่วยเรา หรือมีกำลังที่จะช่วยเรา นะ แต่ว่ามนุษย์ไม่สามารถช่วยเราในทุกเรื่องได้ แต่พระเจ้าทรงฤทธิ์อำนาจ ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ นะครับ ผู้ทรงมี องค์ผู้สูงสุดสามารถที่จะช่วยเราในทุกๆปัญหาในชีวิตของเรา แล้ว ผู้เขียนก็บรรยายว่าพระเจ้านี้นะครับทรงเป็นที่ลี้ภัย คือเป็นที่ที่เขาจะเข้าไปเพื่อพักพิงหลบภัย ใน หนึ่งจุดสอง ทรงเป็นป้อมปราการที่จะคอยปกป้องเขา นะครับ หนึ่งจุดสาม ทรงเป็นโล่และดั้ง ที่จะคอยป้องกันจากลูกศรเพลิงนะครับ ศัตรูที่ยิงมาระยะไกล และ หนึ่งจุดสี่ ทรงเป็นที่พักพิงอยู่ในข้อที่ เก้า เมื่อเราเหน็ดเหนื่อย นะครับ เราต้องการที่จะพักกับที่พระเจ้าเท่านั้นที่เป็นที่พักพิงสำหรับชีวิตของเรา อันนี้เป็นภาพโดยรวมที่สรุป ออกมาถึงความเชื่อเรา ที่เรามีต่อพระเจ้าองค์ ผู้ทรงสูงสุด และพระเจ้าองค์นี้ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ที่เรา สามารถเชื่อถือไว้วางใจที่ชีวิตของเราสามารถเข้าไปหลบภัย ลี้ภัย และก็พึ่งพิงได้ นะ ประการที่สองครับ ความช่วยเหลือจากพระยาเวห์อันนั้นเป็นภาพของการที่พระเจ้าได้ทรงตอบสนองอย่างไรต่อผู้ที่ หรือต่อบุคคล ที่เข้าไป พึ่งพิงวางใจในพระองค์ นะผมได้ข้อคิดมาทั้งหมดนะครับ ประมาณเก้าข้อด้วยกัน ข้อคิดประการที่หนึ่งนั้นก็คือ นะครับพระองค์ทรงช่วยท่าน นะจากกับดัก นะครับและจากโรคภัย ปรากฏอยู่ในข้อที่สาม ในข้อที่สามบอกทรงช่วยกู้ท่านในจากกับดักของพรานนกและพ้นจากโรคภัยร้ายแรงอันนี้ เราได้เห็นนะครับว่าศัตรูของเรา นั้นก็คือศัตรูฝ่ายวิญญาณซาตานนี้วางกับดัก หรือวางเหยื่อนะครับที่จะล่อเรา การที่เราจะใช้เหยื่อล่อเพื่อจับนะครับ สัตว์เนี่ยเราต้องรู้ว่าเหยื่อ ที่เราต้องการจับนั้นต้องการอาหารอะไร นะ เอ่อ เราถึงจะเอาเหยื่อนั้นไปล่อได้ อะไรคือเหยื่อที่เป็นจุดอ่อนในชีวิตของเรา เราต้องพยายามระมัดระวังเพราะ เหยื่อนั้นนะครับ จุดอ่อนนั้น ซาตานจะใช้ ที่จะวางเป็นกับดักที่จะดักชีวิตของพวกเรา ใน สองจุดสอง พระองค์ทรงปก ท่านด้วยปีก นะอยู่ในข้อที่สี่เป็นภาพที่สวยงามที่บรรยายภาพของแม่นกที่คอยกางปีกนะครับ อยู่เหนือลูกของมัน จากศัตรู โดยที่แม่นกยินดีที่จะเอาชีวิตของตัวเองเข้าแลกหรือถ้าอันตรายจะมาหรือศัตรูมาทำลาย จะต้องทำไมครับแม่จะต้องรับนะครับ ก่อนที่จะไปถึงลูกของมัน อันนั้นเป็นภาพที่ดีมากที่พระเจ้า นะครับยินดีที่จะรับนะครับหรือปกป้องเราอย่างสุดกำลัง ไม่มีอันตรายใดที่จะเข้าไปทำลายเราได้ ภายใต้ร่มปีกของพระองค์นะครับ สองจุดสาม ครับ พระองค์ทรงปกท่านปกป้องท่านด้วยทูตสวรรค์ข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบสองอันนี้เป็นคำพูดที่พระเยซูได้ยกมา เอ่อ ไม่ใช่เป็นคำพูดนะครับเป็นคำพูดของซาตานที่ยกมาขณะที่พระเยซูเนี่ยอยู่ ในถิ่นทุรกันดารและอดอาหารสี่สิบวัน นะซาตานก็ยกข้อพระคำของพระเจ้าตอนนี้มาเพื่อที่จะทดลองพระเยซูหรือบิดเบือนความจริงนั้น เราคงจะไม่ไปไกลถึงขนาดนั้นแต่ หนุนใจพวกเราว่าพระเจ้าปกป้องเราพระองค์สามารถกระทำผ่านทางทูตสวรรค์ เราบางครั้งอาจจะมองข้ามนะครับ ว่าแท้ที่จริงในพระคัมภีร์ได้พูดหลายครั้งหลายตอนด้วยกันถึงบทบาทหน้าที่ที่พระเจ้าส่งทูตสวรรค์มาช่วยผู้รับใช้ของพระองค์ด้วยดังนั้นนะครับ ทูตสวรรค์ นะครับบางครั้งก็ทำงาน นะครับโดยการที่พระเจ้าใช้หรือส่งมาเพื่อช่วยเราเพื่อดูแลเราเพื่อสอนเราเพื่อนำการเปิดเผยนะครับการสำแดงมาให้กับพวกเราได้เช่นเดียวกันนะครับอย่าปฏิเสธนะครับว่าทูตสวรรค์ไม่มีบทบาทสำคัญ หรือกระทำกิจนะครับในชีวิตของผู้เชื่อนะครับ เพราะฉะนั้น สองจุดสี่ ใน สองจุดห้า พระองค์ช่วยเราพ้นภัยใน สองจุดหก พระองค์พิทักษ์รักษาเรา สองจุดเจ็ด พระองค์จะอยู่กับท่าน อันนี้ผมยังอยากจะ ยกขึ้นมาพูดเพิ่มเติมอยู่ในข้อที่สิบห้าเมื่อเขาร้องทูลเราและเราจะตอบเขาเราจะอยู่กับเขาในยามยากลำบาก ในขณะที่เราเผชิญความยากลำบากผมเชื่อมั่นได้ว่า นะสิ่งที่เราต้องการ มากอันหนึ่งอย่างหนึ่งนั่นคือคนที่คอยอยู่กับเรา หรืออยู่เคียงข้างเรา ที่เป็นเพื่อนเรา ที่ให้กำลังใจเราโดยเฉพาะคนนั้นที่มี เป็นพระเจ้าผู้ทรงมีฤทธิ์อำนาจองค์ผู้สูงสุดและผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ยิ่งอยู่กับพวกเราแล้ว เป็นหลักประกัน ความมั่นใจให้กับพวกเรา ที่เรากล้าที่จะเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคที่อยู่ในชีวิตของเรา นะครับ อันนี้เป็นข้อคิดให้กับพวกเราพระองค์จะทรงช่วยกู้เราให้เกียรติแก่เรา นะครับแล้วข้อสองจุด นะครับ เก้า พระองค์จะให้ท่านอายุยืนยาวนาน นะครับ ก็อันนั้นเป็นสิ่งที่เป็นพระพรที่พระเจ้าให้กับ ทุกคน โดยเฉพาะผู้ที่เชื่อวางใจ โดยชีวิตของเขา ยอมวางไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ผมอธิษฐานขอพระเจ้าได้โปรดช่วยเรา ให้พระธรรมสดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด นี้ ทุกครั้งที่เรามีปัญหา ทุกครั้งเมื่อเราเผชิญอุปสรรค หรือความทุกข์ใจ ผมหนุนใจให้พวกเราใช้ข้อพระคัมภีร์ในสดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด นี้ ในการอ่านเพื่อเป็นการอธิษฐาน ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะ หนุนใจให้พวกเราใช้ข้อพระคัมภีร์บทนี้เป็น พระคำแห่งการอธิษฐาน เมื่อชีวิตของเรากำลังตกอยู่ในอันตราย หรือตกอยู่ในความทุกข์ยาก ลำบาก หรือตกอยู่ในภัย นะครับ ในโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ขอพระเจ้าอวยพรและอยู่กับเราและปกป้องเรา และอวยพรชีวิตของพวกเรา